สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Best Living Chiangmai ค่ะ แล้ววันนี้นะคะชีก็มายืนอยู่ที่คอนโดนะคะ The Unique at Nimman สอง ค่ะ ซึ่งคอนโดนี้นะคะก็อยู่ในซอยสุขเกษมนะคะนิมมานค่ะ สามารถเดินไปไม่ว่าจะเป็นเซเว่นนะคะเมย่าหรือแมคโดนัลล์นะคะ ก็คือใกล้มากๆเลย เดินอาจจะใช้เวลาประมาณแบบ สี่ร้อย เมตร ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ และตอนนี้นะคะชีก็มายืนอยู่ที่โรงจอดรถนะคะ เป็นแบบที่จอดรถใต้อาคารนะคะ ของคอนโด The Unique at Nimman สอง ตรงนี้นะคะ ที่จอดรถเขานะคะมีถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถจอดได้แบบจุใจเลยเหลือเฟือนะคะ จะมีชั้นนี้แล้วก็จะมีชั้นใต้ดินอีกด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูห้องที่เขาต้องการจะขายกันค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะ ราคาขายเนี่ยต่ำกว่าราคาประเมินมากๆเลย เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปชมกัน จุดแรกนะคะที่ชีอยากจะแนะนำเลยค่ะ ก็คืออาตรงนี้นะคะเขาจะมีอินเตอร์คอมค่ะ สมมุติว่าเพื่อนนะคะไม่มีคีย์การ์ดนะคะ สแกนลายนิ้วมือเข้าก็ไม่ได้นะคะ ก็สามารถใช้ระบบอินเตอร์คอมตัวนี้นะคะ ทักไปหาเจ้าของห้องได้ค่ะว่าเออเรามาถึงแล้วนะ แล้วก็ให้เจ้าของห้องนะคะ ช่วยปลดล็อกหรือว่าเปิดประตูให้เราค่ะ อันนี้คือสะดวกมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครอยู่ที่ห้องนะคะ เราจะใช้คีย์การ์ดเพื่อที่จะสแกนเข้าไปค่ะ เข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ โซนบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนแบบเอ่อเป็นล็อบบี้นะคะ ก็ห้องที่เราจะพาไปชมนะคะ ก็จะอยู่ที่ชั้นสี่นะคะ และบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น mailbox นะคะ ของแต่ละห้องค่ะ ก็เนี่ยค่ะแยกโซนแยกห้องกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ชั้นสี่กันค่ะทุกคน ห้องของเรานะคะอยู่ที่ชั้นสี่นะคะ ห้อง สี่ศูนย์ห้า ค่ะ ก็ถ้าเราเอาคีย์การ์ดนะคะ สแกนตรงนี้ มันก็จะล็อกพาเราไปที่ชั้นสี่เลยนะคะ คือเราอยู่ชั้นไหนก็จะไปได้แค่ชั้นนั้นนะคะ และอินเตอร์คอมตรงนี้นะคะ ก็ยังมีอยู่ในลิฟต์ด้วยนะ มันสามารถแบบเห็นหน้าเราได้ด้วยอะ่ะ คือคนที่อยู่ในห้องก็จะสามารถเห็นหน้าเราด้วยนะคะ ว่าแบบเพื่อนคนไหนมานะคะทุกคน อ่ะ มาถึงชั้นสี่แล้วนะคะ ห้องของเราที่จะพาไปชมนะคะ จะอยู่ห้องมุมเลย วิวดีมากๆเลยค่ะ ห้อง สี่ศูนย์ห้า นะคะ ส่วนรายละเอียดอะไรต่างๆของห้องนะคะ เดี๋ยวชีจะไปบอกตอนอยู่ในห้องเนาะ อ่ะ ตัว digital door lock ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทั้งระบบคีย์การ์ดนะคะ แล้วก็แบบมี fingerprint นะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะชีก็มายืนอยู่ในห้องที่เขาขายแล้วนะคะ ขนาดห้องนะคะอยู่ที่ ห้าสิบจุดหก ตารางเมตรนะคะ และก็เขาต้องการที่จะขายนะคะอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนบาทค่ะ ซึ่งราคาประเมินนะคะของเขาอยู่ที่ สี่ล้านห้าถึง ห้าล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยซื้อห้องนี้นะคะ ผ่านทางช่องทาง Best Living เชียงใหม่หรือว่าแบบแจ้งนะคะว่ามาจากช่องทางนี้นะคะ ก็จะได้รับส่วนลดอีก ห้าหมื่น บาทนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูส่วนแรกกันก่อนนะคะ ว่าห้องนี้เขาแบบว่ามีเทคโนโลยีอะไรอะไรแบบทำให้มันว้าวขนาดนี้ราคาขนาดนี้นะคะ แล้วก็อยู่บน location ที่ดีแบบนี้มันต้องมีอะไรดีๆเนาะอ่ะจุดแรกเลยนะคะก็คือตรงนี้เลยค่ะอินเตอร์คอมนะคะ อย่างที่บอกเนาะว่าเวลาเพื่อนเรามาหานะคะ แล้วก็เขาจะติดต่อเราผ่านทางอินเตอร์คอมนะคะ ก็มันจะมาโชว์อยู่ตรงจอตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นไฟเซ็นเซอร์นะคะ พอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยไฟจะสว่างทันทีเลย อันนี้คือแบบเจ๋งมากๆเลยนะคะ มันไม่ค่อยจะมีคอนโดที่ไหนเขาทำเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่แบบว่าชีรู้สึกว่าเอ้ยชอบมากๆเลย แล้วก็อ่ะโซนตรงนี้นะคะ จะเป็นล็อกที่แบบว่าเอาวางตู้เย็นนะคะ แถมตู้เย็นให้ด้วยนะคะ ตู้เย็นอันนี้ตู้ใหญ่เลยสองบานนะคะ มาฝั่งนี้กันบ้างค่ะ ตรงนี้จะมีเคาน์เตอร์ครัวนะคะ built-in นะคะ ทุกอย่างเนี่ยให้ไปหมดเลยนะ ที่อยู่ในคลิปนะอ่ะเคาน์เตอร์ครัว built-in นะคะทำมาเสร็จสรรพสวยงามเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ มีซิงค์ล้างจานนะ แล้วก็มี อันนี้เป็นเตาไฟฟ้านะคะ ยี่ห้อเทคโนเนาะ แล้วก็อันเนี้ยมี hood ดูดควันด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลืมบอกไปก็คือเดือนหน้านะคะ ก็จะมีผู้เช่าเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่แล้วนะคะ เป็นต่างชาตินะคะ เขาก็จะขายพร้อมผู้เช่านะคะ พร้อมสัญญาเช่า หนึ่ง ปีค่ะ ราคาค่าเช่านะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงโควิดนะคะท่านผู้ชมก็เขาลดราคาเหลือเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แต่ถ้าสถานการณ์ปกติเมื่อไหร่นะคะ ราคาก็จะดีดตัวกลับมาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน นะคะ ก็ราคาขายนี้นะคะ สี่ล้านสาม ก็ขายพร้อมผู้เช่าด้วยนะคะ มีคนมาช่วยผ่อนด้วยนะคะ เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่ง ปีค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีแบบไมโครเวฟแถมให้ด้วยนะคะ ตรงนี้แล้วก็พวก built-in อะไรแบบที่ใส่ของอะไรต่างๆนะคะ เขาก็ซื้อมาแล้วก็แบบทำจัดแจงให้เรียบร้อยหมดแล้ว เข้ามาปุ๊บก็สามารถแบบมาปล่อยเช่าอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าจะเข้ามาอยู่เองก็ได้นะคะ และตรงนี้นะคะเครื่องซักผ้านะคะ ก็จะเป็นทั้งเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบด้วยนะคะ ของยี่ห้อซัมซุงค่ะฝาหน้านะคะ สะดวกมาก ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงนะคะ ซึ่งห้องนี้อย่างที่บอกเนาะว่ามันเป็นห้องมุมนะคะ ก็จะทำให้มีแบบช่องแสงอะเข้าได้อยู่สองทางเลยนะคะ ซึ่งมันดีมากๆเลย ตรงนี้ค่ะ ระเบียงฝั่งนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ก็จะมองเห็นถนนถนนซอยนะคะ เป็นถนนซอยสุขเกษมนะคะ ก็บริเวณตรงนี้นะคะ มันก็แบบชิลมากเลยอะแบบเราอยู่ในโซนของนิมมานเนาะถนนแบบว่า ถนนที่แบบมีชื่อเสียงมากๆของเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบนั่งจิบชาหรือว่าแบบใครชอบสูบบุหรี่อะไรเงี้ยค่ะโซนนี้เลย มาโซนนั่งเล่นกันบ้างนะคะ ตรงนี้เขาก็ใส่โซฟาหนังนะคะอย่างดีมาให้ด้วยนะคะหนึ่งหลังตัวนี้นะคะ เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีแบบทีวีนะคะ ทีวีพร้อมเครื่องเสียงนะคะสเตอริโอนะคะเขาติดตั้งมาให้ละไอตัวนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะท่านผู้ชมฝั่งนี้คือวิวดีมาก วิวห้องนี้นะคะ เราจะสามารถมองเห็นดอยสุเทพได้แบบชัดมาก แล้ววันนี้นะคะ วันที่เราถ่ายทำกันอยู่นะคะ ก็จะเป็นต้นเดือนกุมภานะคะ วันที่ห้านะคะ วันนี้ก็เนี่ยค่ะจะเห็นว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งโปร่งใสมากๆ สามารถมองเห็นดอยสุเทพชัดเจนมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบทิศตะวันตกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็วิวดีมากๆเลย เราอยู่ชั้นสี่นะคะ แล้วก็ ตึกนี้นะคะเขาจะมีทั้งหมดแปดชั้นค่ะ ก็อยู่ในชั้นที่แบบว่ากำลังดีนะคะ ไม่ไม่แบบไม่แบบต่ำเกินไปหรือว่าสูงเกินไปจนทำให้ร้อนอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวโซนอื่นนะคะ เดี๋ยวชีจะพาไปดูค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องแบบ one bedroom นะคะ ก็จะมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็แบบมีห้องนั่งเล่นแยกกันนะคะ ตรงนี้เราจะมีแบบประตูปิดด้วยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ คือสมมุติแบบเพื่อนมาเยี่ยมเราหรือว่าแบบมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเออเราอยากแบบกั้นความเป็นส่วนตัวห้องนี้ก็จะแบบมีประตูกั้นให้ด้วย ห้องนอนนะคะก็ใส่เตียงหกฟุตค่ะท่านผู้ชมและที่สำคัญนะคะเขาใส่เป็นเตียงใหม่นะคะเออไม่ใช่เตียงสิคะมันจะเป็นฟูกเนาะฟูกใหม่เลยหมอนใหม่เลยนะคะอันนี้ก็คือแบบเจ้าของเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะนี่จะก็จะเป็นของเนี่ยค่ะยี่ห้อโลตัสนะคะอย่างดีเลยนะคะ และก็ห้องนอนนะคะก็ได้วิวดอยสุเทพเช่นกัน เนี่ยค่ะ นอนแล้วก็แบบตื่นมาเห็นวิวภูเขานะสบายตามาก ไม่มีอะไรกัน มาโซนนี้กันบ้างค่ะ ตรงนี้ก็ใส่แต่งโคมไฟหัวเตียงไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ก็แบบดูดีนะคะเนี่ย แต่งกระจกอย่างนี้เลย พาไปดู walk-in closet กันบ้างนะคะ walk-in closet ตรงนี้นะคะ ใหญ่มาก นี่ เป็นแบบบานที่แบบมีฝาปิดแล้วเป็นบานเลื่อนแบบนี้นะคะ เขาแบบทำ built-in ดีมาก เนี่ยค่ะ สามารถเก็บของอะไรได้เยอะมากเลยนะคะ และที่สำคัญเขาทำ built-in สวยค่ะ <laughs> ชอบชอบลายไม้ มาดูห้องน้ำกันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีอ่างอาบน้ำด้วย ซึ่งอ่างอาบน้ำเนี่ยห้องนี้เขาทำเป็นห้องกระจกนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่อยากจะโชว์ <laughs> หรือว่านอนกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบสามารถปิดมูลี่เอาลงมาได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้สุขภัณฑ์ของเขานะคะ ก็จะเป็นของคอตโต้ค่ะ อ่างล้างหน้าตรงนี้นะคะ แล้วมีเคาน์เตอร์ให้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ค่ะชักโครกของเขานะคะ ก็จะเป็นระบบแบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เปลี่ยนอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็แบบเวอร์วังดีมากเลยนะคะ อันนี้ฝรั่งก็น่าจะชอบนะคะ เป็นระบบอัตโนมัตินะคะ และห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเนี่ยแบ่งโซนเปียกโซนแห้ง ได้ดีมาก ก็จะเป็นตู้กระจกแบบนี้นะคะ แล้วก็มี rain shower อยู่ด้านในด้วยนะคะ ห้องขนาดห้องน้ำก็ไม่ได้เล็กนะคะ แบบกว้างนะ เนี่ยเทียบกับตัวชี้ได้เลยเนี่ยค่ะ โอเค และนี่นะคะก็คือห้องที่ขายนะคะในคอนโด The Unique at Nimman สอง นะคะ เดี๋ยวเราพากันไปที่ห้องนั่งเล่นกันต่อนะคะป่ะเดี๋ยวเราจะไปดูที่ส่วนกลางกันต่อนะคะ ว่าสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะอ๋อค่าส่วนกลางนะคะ ก็ตารางเมตรละ หกสิบ บาทนะคะที่นี่ เดี๋ยวส่วนกลางนะคะจะอยู่ที่บริเวณชั้นสองนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ชั้นสองนะคะ แล้วก็ชีจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูส่วนกลางของคอนโดที่นี่นะคะ จุดแรกเลยมาดูห้องนี้กันก่อน อันนี้นะคะเป็นห้องน้ำหญิงนะคะ ซึ่งพิเศษมากกว่านั้นนะคะ เขาจะมีตู้อบซาวน่าค่ะ อยู่ตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ จะเป็นห้องอบซาวน่าสำหรับผู้หญิงนะคะ กว้างๆแบบนี้นั่งได้สี่ท่านนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะรีแลกซ์จากการทำงานหรือว่าแบบวันว่างๆอะไรเงี้ยอยากจะมาอบซาวน่าคือตรงนี้เขามีให้พร้อมเลยนะคะ และโซนต่อไปนะคะก็จะพาไปที่สระว่ายน้ำกันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาที่ห้องฟิตเนสค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบล็อกเกอร์นะคะ เอาไว้เก็บของเวลาเวลาที่เราเข้าฟิตเนสหรือว่าไปสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยก็เอามาฝากไว้ตรงนี้ได้ฟรีนะคะ แล้วก็บันไดตรงนี้เลยที่ทางไปสระว่ายน้ำนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ สระว่ายน้ำตรงนี้นะคะก็จะเป็นสระในร่มนะคะ ขนาดนะคะก็กำลังดีเลยสามารถว่ายได้นะคะ ไม่ได้แบบเป็นแค่จุ่มตัวธรรมดานะคะ และที่สำคัญค่ะก็เขามีแบบ background นะคะ ตรงนี้เป็นวิวดอยสุเทพนะคะ และคอนโดแห่งนี้นะคะ อย่างที่บอกเนาะที่เขาเก็บค่าส่วนกลางไปนะคะ เขาก็จะเอาไปบำรุงรักษาพวกสระว่ายน้ำนะคะ จ่ายให้รปภ.ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็เขายังมีอินเทอร์เน็ตนะคะ ฟรีทุกชั้นอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมี ซี ซี ที วี อย่างนี้ด้วยค่ะ และคอนโดแห่งนี้นะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะคะท่านผู้ชม และเจ้าของอ่ะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ต่างประเทศบ้างอยู่กรุงเทพบ้างอย่างนี้นะคะ ก็จะไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ในเรื่องของการจอดรถนะคะ ก็ชาวต่างชาติก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้มอเตอร์ไซค์แล้วก็จักรยานเป็นส่วนใหญ่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมห้องฟิตเนสนะคะ ว่าเออมีอุปกรณ์เครื่องเล่นอะไรยังไงบ้างนะคะ โอเค ตามไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็โซนอาบน้ำนะคะ ห้องน้ำชายตรงนี้นะคะ ก็จะมีซาวน่าเหมือนกันนะคะ แต่เข้าไปไม่ได้ <laughs> มาดูห้องฟิตเนสกันค่ะ ห้องฟิตเนสนะคะของโครงการนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับสระว่ายน้ำเลย แต่แบบเมื่อกี้สระว่ายน้ำเราเดินขึ้นบันไดเนาะขึ้นไปนะคะ ส่วนตรงนี้ฟิตเนสนะคะ ก็มีลู่วิ่งนะคะ ให้สองลู่นะคะ แล้วก็เป็นไอตัวเนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะหนึ่งเครื่องปั่นจักรยานนะคะ แล้วก็ยกดัมเบลอย่างนี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือคลิปรีวิวนะคะคอนโด The Unique at Nimman สอง นะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะคะท่านไหนเนี่ยสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมห้องขายนะคะที่นี่นะคะ ห้องนี้ก็สามารถติดต่อเราได้เลยนะคะ Best Living Chiangmai นะคะ คุณจะได้ห้องนะคะในราคาที่ต่ำกว่าราคาประเมินนะคะ แล้วก็มีผู้เช่าอยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะทำเลดีมากๆเลยนะคะก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อชีมาได้นะคะ ที่คอนแทคนี้เลยค่ะ และเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะพาไปชมรีวิวที่ไหนนะคะ เป็นกิจการอะไรหรือว่าคอนโดอะไรนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจชีด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ